ฟอร์มสุดโหดบทนักรบโดยไม่ถึงหนึ่งนาทีในยกแรก กับการประเดิม ONE ใหญ่ไฟต์แรกสำหรับเจ้าเสือใหญ่มกรุงเทพธนบุรีนะครับและรับโบนัสไปมากกว่า หนึ่งจุดเจ็ด ล้านบาทนะครับ สวัสดีครับคุณอยู่กับผมแอดโอ๊ตอาร์ตเวอร์นะครับวันนี้เป็นตอนพอดแคสต์เรื่องมวยนะครับ วันนี้เราจะพูดถึงนักมวยดาวรุ่งพุ่งแรงนะครับที่กำลังน่าจับตามองในตอนนี้นะครับ นั่นก็คือเจ้าเสือใหญ่นะครับเพิ่งชกไปเมื่อเช้านี้นะครับ ก็ผลชนะนักรบไปในยกแรกนะครับโดยไม่ถึงหนึ่งนาทีซึ่งเป็นฟอร์มที่โหดมากๆเลยนะครับ เจ้าเสือใหญ่มกรุงเทพธนบุรีนะครับอายุ ยี่สิบสาม ปีสังกัดทีมสเตชพันธ์นะครับ เจ้าเสือใหญ่เกิดและเติบโตในเมืองกรุงรู้จักกับการต่อสู้มาตั้งแต่อายุเจ็ดขวบครับจากการไปเล่นกับเพื่อนในยิมแถวบ้านหลังจากนั้นเขาได้รับการชักชวนไปให้ฝึกซ้อมอย่างจริงจังนะครับ และสิบหกปีผ่านมาเขาได้ใช้อาชีพมวยในการหาเลี้ยงชีพจนมาถึงทุกวันนี้นะครับ ด้วยพรสวรรค์ในการออกอาวุธแม่ไม้มวยไทยอย่างครบและหลากหลายนะครับบวกกับฝีมือที่เก่งกาจไม่ธรรมดา และคมนะครับทำให้เขาเคยคว้ารางวัลนักมวยไทยที่ใช้ศิลปะมวยไทยยอดเยี่ยมแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับของเวทีมวยช่องเจ็ดสี ก้าวแรกของ เจ้าเสือใหญ่นะครับบนสังเวียนวันลุมพินีเกิดขึ้นเมื่อเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็ผ่านมาแล้วเก้าไฟนะครับเขากว่าจะชนะเหนือคู่ชกตัวท็อปของวงการไปได้ถึงเจ็ดครั้งนะครับก่อนที่จะบรรลุความฝันตัวเองคว้าสัญญาวันใหญ่ได้เป็นคนที่ ยี่สิบห้า นะครับหลังจากนั้นเขาได้ตั้งใจจะนำแม่ไม้มวยไทยมาโชว์ในสู่สายตาโลกนะครับซึ่งในวันนี้ครับเขาได้พิสูจน์เห็นแล้วว่าเขาเป็นนักชกอีกคนหนึ่งที่น่ากลัวนะครับซึ่งเอาชนะน็อก นักรบไปภายในไม่ถึงหนึ่งนาทีนะครับประมาณห้าสิบสองวิในยกแรกนะครับ แล้วก็น่าจะกินแรงกิ้งอันดับห้าของนักรบไปในที่สุดนะครับ ในรุ่นไฟเวทนะครับ จากนั้นก็ได้รับโบนัสไปใน หนึ่งจุดเจ็ด ล้านบาทนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับเราจะขอวิเคราะห์กันครับว่าอะไรคือปัจจัยที่ทำให้เจ้าเสือใหญ่ก้าวไปถึงจุดนี้ได้นะครับก็เป็นการวิเคราะห์นะครับ อาจจะจริงหรือไม่จริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีสามข้อด้วยกันนะครับข้อที่หนึ่งนะครับ พื้นฐานชีวิตและความมีวินัยนะครับ เหตุผลแรกที่ทำให้เจ้าเสือใหญ่ประสบความสำเร็จก็คือพื้นฐานชีวิตและความมีวินัยนะครับเจ้าเสือใหญ่เติบโตมาในครอบครัวที่มีความผูกพันกับวงการมวยไทยนะครับ ตั้งแต่เด็กเขาถูกปลูกฝังเรื่องความอดทนความขยันและการเคารพในศิลปะแม่ไม้มวยไทยอย่างจริงจังนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้กลายเป็นรากฐานสำคัญในเส้นทางชีวิตของนักมวยของเขานะครับ ปัจจัยข้อที่สองนะครับคือสไตล์การชกที่โดดเด่นและไม่หยุดพัฒนานะครับ เจ้าเสือใหญ่ไม่ได้เป็นเพียงแค่นักมวยที่มีแต่พละกำลังนะครับแต่เขายังเป็นมวยที่ ไอ คิว สูงครับเขาเป็นนักมวยประเภทที่ไม่หยุดอยู่กับที่นะครับไม่ว่าจะเป็นเทคนิคต่างๆนะครับการเดินการหลบการสวนหมัด หรือการใช้จังหวะตีโต้นะครับซึ่งคมมากๆนะครับ เขามีการวางแผนและการปรับเปลี่ยนตามคู่ชกคู่ต่อสู้อย่างชาญฉลาดนะครับ สิ่งที่ทำให้เขาแตกต่างก็คือความสามารถในการอ่านเกมและดึงจุดอ่อนของคู่ชกออกมาได้ใช้ได้ผลนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเป็นสิ่งที่เวทีมวยระดับโลกอย่างวันให้ความสำคัญมากๆครับ ไม่ใช่แค่การชกให้ชนะนะครับแต่ต้องชกให้คนดูจดจำและเจ้าเสือใหญ่ก็ทำได้นะครับ และ ข้อที่สามปัจจัยข้อที่สามนะครับก็คือความมุ่งมั่นและการสร้างแบรนด์ของตัวเองนะครับ เหตุผลสุดท้ายที่ทำให้เขาได้รับสัญญาวันใหญ่นะครับก็คือความมุ่งมั่นและการสร้างแบรนด์ของตัวเองนะครับ ในยุคนี้นะครับนักมวยไม่ได้เป็นเพียงแค่คนชกบนเวทีนะครับแต่ต้องเป็นนักสื่อสารที่สามารถเล่าเรื่องของตัวเองให้คนทั่วโลกฟังได้นะครับ เจ้าเสือใหญ่รู้ถึงจุดนี้ครับเขาจึงเริ่มสร้างโปรไฟล์ของตัวเองในทั้งโซเชียลมีเดียนะครับสไตล์การชกและการใช้ชีวิตนะครับความคิดบวก รวมไปถึงการเคารพในศิลปะแม่ไม้มวยไทยนะครับ ขอสรุปส่งท้ายนะครับจากเรื่องราวของเจ้าเสือใหญ่มกรุงเทพธนบุรีนะครับเราได้เห็นว่าความสำเร็จไม่ได้มาจากแค่โชคช่วยนะครับแต่ต้องมาจากสามสิ่งสำคัญที่สร้างเขาขึ้นมานะครับก็คือ หนึ่ง วินัยและพื้นฐานชีวิตที่แข็งแกร่งนะครับ สอง พัฒนาฝีมือไม่หยุดหย่อนนะครับ และสาม ความมุ่งมั่นและการรู้จักสร้างตัวเองให้โลกจดจำนะครับ สำหรับใครที่อยากติดตามเจ้าเสือใหญ่ก็สามารถไปติดตามเขาได้บนโซเชียลมีเดียนะครับและหากคุณมีความฝันไม่ว่าจะอยู่เวทีไหนอย่าลืมว่า ชัยชนะเริ่มจากใจที่ไม่ยอมแพ้นะครับ ก็ท้ายนี้นะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์บ้างในการรับฟังไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดคลิปดีๆจากเรานะครับรบกวนกดติดตามเราด้วยนะครับ เราจะนำมาแชร์กันต่ออีกเรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมแอดโอ๊ตจาก After Work ไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ